เอาละครับ กลับมาเจอกันเรียนศิลปะกับครูติ๊ก วันนี้เราจะมาเขียนอะไรก็เป็นเรื่องง่ายๆ ลงสีแบบง่ายสไตล์ครูติ๊ก ระบายสีแบบครูติ๊กนะครับ ระบายแบบง่ายๆเลยไม่ต้องมีอะไรกันมากมาย นี้เราจะวาดภาพการ์ตูนเกี่ยวกับหมูแบบง่ายๆเลย ก่อนอื่นเราก็ขึ้น เส้น โครงสร้าง นะฮะ งานนี้เราจะวาดหมูขี้เกียจฮะ หมูนอน หมูนอน ให้รูปทรงมันคล้ายๆหยดน้ำ พอเสร็จแล้วก็ ใส่หู นะฮะ หมูก็มีสองหู ครับ มีจมูก แบบง่ายๆก็ไม่มีอะไรแล้วก็ตา หลับ ขี้เกียจมันก็จะนอน มีรูจมูก มีขา ขายื่นไปข้างหน้า หมูนอนนะฮะ หมูนอนแบบการ์ตูน วันนี้เราจะวาดภาพแล้วก็ระบายสี เรายังเป็นสีไม้อยู่นะครับ พอเราล่างเสร็จแล้ว เราก็ตัดเส้น ในกรณีของครูติ๊กนี่จะตัด โดยที่ไม่ได้ขยับกระดาษมันก็จะยากหน่อย แต่ถ้าเป็นน้องๆที่ทำอยู่นะครับ หมุนกระดาษได้เลยนะครับ มันจะทำให้ เราคอนโทรล การตัดเส้นได้ง่ายกว่า พอไม่ขยับกระดาษมันก็จะทำให้เรา เกร็งนิดๆนะฮะ เราก็ ตัดไปเรื่อยๆ นะ ถ้าใน กรณีที่เด็กๆหรือว่า เพื่อนๆที่ดูครูติ๊กและอยากให้ครูติ๊กเขียน ภาพเกี่ยวกับเขียนภาพระบายสีเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเขียนอะไรละเขียนไปกันเยอะ นะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูหรือว่าอะไรก็ ไปตามดูงานเก่าๆก็ได้นะครับอพอเราเสร็จแล้วทีนี้เราก็รอให้เขาแห้งนิดหนึ่ง พอเขาแห้งหน่อยแล้วเราก็เริ่ม ลบ เอารอยดินสอออก ใจเย็นๆนะครับเวลาลบเพราะว่าหมึกพวกนี้เพราะเวลาบางที เรา ลงใหม่ๆเนี่ยหมึกเขายังฉ่ำอยู่ ถ้าเรายังลบไปลบปุ๊บมันบางทีมันจะเปื้อน วันนี้ก็ใช้กระดาษ ไอ เอ สี่ หนาเจ็ดสิบกรัม เป็นกระดาษเรียบสีขาวนะครับเอามาใช้เพราะว่าเวลาลงสีกุติ๊กชอบที่มันกระดาษ เรียบๆมันลงสีง่ายดีแล้วก็สีที่ใช้ก็เป็นสีที่มีขายอยู่ในท้องตลาดนะครับ เป็นสีที่มีขายอยู่ขายอยู่ในท้องตลาดเพื่อที่จะได้สะดวกกับเด็กๆหรือว่าผู้ที่ จะฝึกตามอะไรพวกนี้นะฮะจะได้หาได้ง่ายๆฮะไม่ได้เป็นสีที่มีเยอะ นะครับก่อนอื่นตัวหมูเนี่ยเราก็จะลงสี เดี๋ยวผมเอาลงเป็นสีเนื้อนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแจมด้วยสีชมพูนะครับ เราก็จะผสมด้วยสีชมพูเพราะว่า เราก็เลียนแบบจากผิว ของหมูจริงๆทีนี้ เวลาเราลงเนี่ย เราลงสีที่มันมีพื้นที่กว้างๆ เอ่อ เราอาจจะลงสี่สิบห้าองศา วน หมุนอะไรพวกนี้ฮะแล้วแต่สะดวกเลยนะฮะเพียงแต่ว่าข้อแม้ก็คือ อย่าให้มันออกนอกเส้น นะแล้วก็พยายามอย่ากดน้ำหนักอย่ากดน้ำหนัก มากเบาไม่สม่ำเสมอถ้าทำแบบนั้นไม่สม่ำเสมอสีมันออกมามันจะช้ำนะฮะมันน้ำหนักมันลงที่กระดาษแล้วมันไม่ดี วิธีที่ดีก็คือพยายามลงให้มันเนียนๆนะฮะ เนียนๆให้มันเป็นสีเดียว เรียบๆไม่มีช้ำๆอะไรพวกนี้ฮะมันจะทำให้เราผสมลงง่าย สีไม้มันจะสะดวกก็คือเราสามารถจะพกไปไหนมาไหนได้ได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นสีน้ำหรือสีอะไรพวกนี้ก็จะต้องมีอุปกรณ์การ เขียนเพิ่มขึ้น นะในตอนนี้เราก็ใช้สีไม้ไปก่อน อย่าให้เลยเส้นออกมา เพราะถ้าเลยเส้นออกมาเนี่ย มันจะทำให้เปื้อนและ control ภาพจะดูไม่ไม่ไม่สะอาด นะ ตอนนี้เราก็ลงให้มันเนียนเป็นสีเดียวกันไปก่อน ลงสีเนื้อทับให้หมดเลย เดี๋ยวพอเวลาเราผสมมันจะได้ มีสีเนื้อเป็นสี ตั้งต้น แล้วก็สีอื่นเข้าไปเป็นสี รวมเข้ามานะ เดี๋ยวเราก็จะใส่สีบรรยากาศสีอะไรพวกนี้เข้าไป แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กๆชั้นประถมน้อยๆตัวน้อยๆนี่ก็ลงสีเดียวนี้ก็ ก็ได้แล้วแต่เราจะไม่แปลกนะฮะไม่ไม่ไม่เกิดความแปลก เราถ้าเราผสมเป็นเนี่ยแล้วเราไปเขียนที่โรงเรียนมันก็จะเกิดความแปลก กว่าคนอื่น พอเราได้สี ครีมเสร็จปุ๊บเราก็เอาครีมที่มันมีถ้าถ้าคนใช้ดินสอสีที่มันมี มากกว่าสิบสองสี เราก็จะมีสี จะเป็น ยี่สิบสี่ สามสิบหกหรืออะไรพวกนี้ฮะมันก็จะมีสีตัวช้อยเลือกให้เรา เอามาลงได้ ผสมได้เยอะ ในกรณีนี้คุณติ๊กก็จะเริ่มผสม สีครีมอมส้มนะฮะมันจะมันจะอมส้มมากกว่า ตัวนี้ก็พยายามทำให้มันเนียน ให้มันเรียบนะฮะ เจอครูติ๊กครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่เราเปิดเทอมกันพอดีนะฮะหลังจากที่เราหลบโควิด กันไปกันมาหลายรอบนะอันนี้ก็จะเริ่ม เข้าสู่โรงเรียนเริ่มเปิดแล้ว เราก็จะเริ่มมา มาเรียนแล้วก็เอาแบบง่ายๆสตาร์ทกันแบบง่ายๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเอาแบบที่มันซับซ้อนทีหลังแต่ถ้าอยากให้วาดรูปอะไรก็คอมเมนต์ เขียนมาบอกนะครับเดี๋ยวครูติ๊กก็จะ จัดให้ ตามลำดับ พอเราสีนี้เสร็จก็ตามด้วยสีชมพูนะฮะสีชมพูตอนนี้เราก็ดูว่าเรา จะใส่ตรงส่วนตรงไหนบ้างนะฮะในกรณีนี้ครูติ๊กจะใส่ นะ ใกล้ๆกับแก้ม นะให้อมชมพูก่อน ในเฉดของชมพูก็จะมีอยู่หลายนะหลายสีมันจะมีชมพู ที่มัน ออกแดงๆสีคล้ายๆสีโอโรสอะไรพวกนี้ แล้วก็เราก็มาดู การลงสี ที่ดีเนี่ย ทิศทางของสีที่มันวิ่งเข้ามาหรือว่าแสงที่มันวิ่งเข้ามามันจะมีแค่เรื่อง สีทั้งหมดที่เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องของแสงและเงาฮะ แสงและเงาเท่านั้นเอง สีที่ โดนแสง น้อยมันก็จะเกิดเป็นเงาพอเกิดเป็นเงาเราก็สีตัวนั้นเราก็ใช้สีเข้มขึ้น ตอนนี้สีเดียวกับไข่ไก่เลย <laughs> แล้วก็ค่อยๆผสมเข้าไปนะฮะ แล้วก็เพิ่มความเข้ม มาเป็นชมพูอีกเบอร์หนึ่ง หมูนี่มันจะไม่ค่อยยากฮะ ก็จะมีแค่สีเงี้ย ใส่แก้มให้ก็ก่อน ค่อยๆกดนะฮะค่อยๆกดค่อยๆระบายอย่ากดหนักทีเดียวถ้ากดหนักทีเดียวสีถ้าเราเอียงสี่สิบห้าองศาแล้วเราทิ้งน้ำหนักกดลงไปเลยทีเดียวเนี่ยจะทำให้ดินสอหัก เพราะนั้นก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักลงไปทีละน้อย แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้สีมันหนักเลยครั้งเดียวเราก็ต้องตั้งสีขึ้น ตั้งสีขึ้นแล้วก็ค่อยๆกดแต่มันก็จะทำให้ สีที่ระบายออกไปมันไม่ค่อยเรียบนะครับเพราะน้ำหนักมันมันปักลงไป ได้แก้มแล้ว ได้แก้มเสร็จปุ๊บเราก็มาลงที่จมูกเลย หมูนี่เป็น สัตว์ที่ผิวสีสวยเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรเขากิน กินแล้วก็นอนเป็นหมูเลี้ยงนะฮะถ้าเป็นหมู หมูป่าก็จะเป็นกล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงกว่า อันนี้เป็นหมูเลี้ยงหมูมันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นเอาไว้สำหรับบริโภค นะฮะ เสร็จแล้วก็ไปที่ปลายเล็บ สีที่ใช้ก็จะมีอยู่ไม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 ่มากสี นะ ใส่ที่หูหน่อย เสร็จแล้วครูติ๊กก็จะใช้สี เอ่อ ออกอม ม่วงๆนะฮะ มาใส่ ใส่เป็น ส่วนที่ แสงเข้าไม่ถึง นะฮะ แล้วก็ใต้คาง เวลาลงก็ค่อยๆใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องใจร้อน จะวนจะทาเรียบหรือว่าจะสี่สิบห้าองศาก็ แล้วแต่ที่เราฝึกกันเลยนะครับ แล้วก็ กลับไปที่ อมส้ม นะครับสีเนื้ออมส้มๆหน่อย เพิ่มน้ำหนัก ทีนี้คุณติ๊กก็จะมาที่ชมพูที่มันออกสว่าง หักแหละ น้ำหนักกดมากก็จะหัก หักง่ายเพราะนั้นต้องระวัง มาที่แก้มนิดนึง ถ้าสีสมัยนี้มันจะมีสี นีออนนะฮะสีนีออนก็จะทำให้ สีมันสดขึ้น พอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ตั้งแถวใต้หูอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวกุตี้จะใช้เป็น ม่วง ม่วงแดงๆนะฮะม่วงแดงๆแล้วมาเก็บ แล้วก็มาที่จมูก ด้านใน ใช้สีแดง เข้ามาช่วยด้วย แล้วก็สีน้ำตาล สีน้ำตาลนี่จะมาเก็บ ผสมกันกับไอ้สีอมม่วงนะฮะ แล้วก็ ตรงขอบตาที่หลับอยู่ ใช้เป็นน้ำตาลไหม้แต่ถ้าไม่มีก็ใช้สีดำก็ได้นะฮะ สีดำนาเบาๆ หางให้อมชมพูไว้ ได้เสร็จปุ๊บทีนี้เราก็มาทำ เงาที่เขานอน เสร็จแล้วก็ เงาใต้วัตถุที่ใกล้เราก็ใช้สีดำนะฮะ ซอกเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราเก็บด้วยสีเทาอีกรอบหนึ่งให้ให้ มันเนียน เนี่ยเวลานี้ก็ใช้วนๆถูๆน้ำหนักก็ไม่ต้องทิ้งน้ำหนักมากเพราะว่าถ้าน้ำหนักมากมันจะกลายเป็นเส้นหนัก แล้วก็เก็บ บางคนก็ใช้สีขาวนะฮะ ใช้สีขาวมาเบรกกับถ้าไม่มีสีเทานะฮะสีขาวกับ สีดำนะฮะมันก็จะทำได้แต่ถ้าเป็นสีเทาก็จะง่ายขึ้นนะสีบางสีมันก็มีบางกล่องก็มีให้บางกล่องก็ไม่มีให้ เดี๋ยวนี้ สีที่ผลิตออกมามีถึงเจ็ดสิบสีอะไรพวกนี้เด็กหาใช้ง่ายขึ้น พอเสร็จตรงนี้เราก็มาดูลายความ พึงพอใจว่าพอหรือยังถ้ายังเราก็เติมนะฮะ ใต้ท้องก็อมชมพูอีกนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะได้หมูขี้เกียจหมูหลับ ตรงหูก็ใส่แค่หน่อยหนึ่ง ค่อยๆผสมไปก็จะได้ฮะ ที่จะใช้สีอม ม่วงอ่อน ก็ไม่มีอะไรละ หมูขี้เกียจเราก็จะเสร็จนะฮะ วันนี้ก็ รูป หมูง่ายๆ สไตล์ครูติ๊กลงสีแบบ สบายๆไม่ซับซ้อนนะฮะวาดภาพหมูก็เสร็จลงเรียบร้อยนะครับครั้งหน้าอยากให้ครูติ๊กวาดอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะบอกมาวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็คงต้องสวัสดีครับ